ตว์ ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระสุวรรณสามโพธิสัตโตพินโยด้วยเมตตาบารมีพระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี